สวัสดีครับพบผมอีกแล้วนะครับช่างบินนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาปรับตั้งคลัตช์เท้าของ Wave125i LED คันนี้กันเนาะ วันนี้ก็มาค่ำหน่อยนะครับ หลังจากที่เลิกงานมาผมก็จะมาแนะนำให้ดูนะโอเค เราไปชมคลิปกันเลยครับ นี่ก็คือตัวปรับตั้งคลัตช์นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ มีตัวนี้ครับปากตายเบอร์14นะครับ กับไขควงแบนนะครับ ไขควงแบนตัวนี้ ไขควงแบนนะครับ ก็มาดูกันครับว่าเวลาปรับตั้งคลัตช์เท้าเนี่ย มันตึงเกินหรือมันหย่อนเกินนะครับ เรามาปรับตั้งให้ได้ค่ามาตรฐานของมันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ คลายเบอร์14ตัวนี้เอาก่อนนะครับ คลายเอาก่อนนะครับ เราคลายเสร็จแล้ว ไขควงแบนนะครับ นะครับ ไขเข้าไปให้สุดแล้วก็ ทวนเข็มนาฬิกากลับมานะครับหันออกนะครับทวนมาแล้วทีนี้พอตึงมือปุ๊บ แล้วก็ไขเข้าไปอีกประมาณเศษ1/4นะครับ อันนี้วิธีปรับตั้งแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาวิธีปรับตั้งแล้ว ก็คืออันดับแรกนะครับ ไขเข้าไป ให้สุดแล้วก็ ค่อยๆคลายออกมาจนตึงมือนะครับนะครับ ตึงมือละ ทีนี้ เราก็ไขเข้าไปอีก เศษ1/4นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขันแน่นโดยที่แบบเราจับไขควงแบนตัวนี้ไว้ให้แน่นๆนะครับ ไม่ให้มันตามเนาะ นะครับ ทีนี้แน่นละ ทีนี้เรามาดูครับระยะฟรีคลัตช์ ฝั่งนู้นนะครับ ตัวนี้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะต้องมีระยะฟรีนะครับ ตัวนี้ ไม่ตึงจนเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าตึงเกินบางทีคลัตช์มันเลียอยู่นะครับ นี่ครับว่ามีระยะฟรี ประมาณนี้ครับ นี่ก็เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ยังไงฝากกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ ยังไงวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ